ชิมก่อน
โกตเตี๋ยวคากิ
คา
ใหญ่ชามใหญ่ชามมหึมา
ชามมือมา
กินแทบไม่หมด ร้อน
นี่ ชามใหญ่มาก เป็นไง
นี่พี่จัดให้แบบมันน้อย เพราะว่าเป็นคนไม่กินมันหมู ก็จัดให้แล้วจ้า
จัดให้แล้ว
ดูซะก่อนน้ำข้นๆ
เต็ม ยังต้องปรุงซดก่อน
แทบจะไม่ต้องปรุงนะ ถ้าไปร้านไหนเราไม่ปรุงนี่คือรสชาติดีแล้ว ส่วนใหญ่จะกินแต่พริก ใส่กับพริก
ใส่พริกอย่างเดียว
ขาดพริกไม่ได้ขาดเผ็ดไม่ได้ อันนี้เกี๊ยวพอว่าจะผัด เกี๊ยวนะจ๊ะ
ต้องรีวิวตะเกียบด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ของผมมาแล้ว เป็นไงครับ ชิมดูนะเพื่อนๆนะ นี่ หมูตุ๋นนะครับหมูตุ๋น
สิ่งที่เรียกว่ารักมันคืออะไร ทำไมใจฉันถึงเต้นแรงไม่หยุด เพียงแค่เธอยิ้มโลกทั้งใบก็สดใส สิ่งที่เรียกว่ารักมัน